มีสิทธิ์ครับ โดนเลยครับทุกคนตรงนี้ นี่ครับโอ้โหทุกคน นี่ครับนี่ครับ ทุกคน มีอีกครับมีอีกครับทุกคน มีอีกครับโอ้โหทุกคน โอ้โห ปลาตะเพียนครับทุกคนนี่ครับอีกแต้มครับผม ครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคนสวัสดี ตอนเช้ากันอีกแล้วนะครับ ก็ได้เวลา มาดู กัดของเรากันนะครับหรือว่าตาข่ายดักปลา9 เซนนะครับทุกคน ก็ เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าก็ได้ไป <coughs> 3-4 ตัวนะครับเช้านี้จะได้อีกหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกันนะครับตาข่าย9 เซนของเรานะครับผมไปกันเลยครับผมทุกคน ไปครับ นี้นะครับตาข่าย9 เซน ก็มีทีมงานมาดักกุ้งนะครับทุกคน นี่ครับ <coughs> แบบว่าดักกุ้ง <coughs> นี่ครับตาข่ายของเราทุกคน มีหรือเปล่านะครับเช้านี้9 เซน ได้กินหรือเปล่านะครับทุกคนเช้านี้ ไม้ครับ ก็กุ้งก็เยอะนะครับหมายนี้ทุกคน แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ดักนะครับกุ้ง ช่วงนี้ก็ดัก ปลานะครับทุกคนดักปลาหาปลา <coughs> ก็ ถ้าอยากกินกุ้งก็ ค่อยมาดักกันนะครับ หมายนี้ก็ยังมีให้หาอยู่นะครับกุ้งทุกคน แต่ว่าเช้านี้ จะติดหรือเปล่านะครับตาข่าย ดักปลาของเรา หืม อ่ะลุ้นกันครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมทุกคน <laughs> ขาดเหยียบตะข่าย น่าจะไม่ติดเลยครับทุกคน ก็ถ้าได้สักตัวสองตัวก็คุ้มนะครับ ทุกคน <coughs> จะโดนหรือเปล่านะครับเช้านี้ ตะข่าย9 เซนของเราครับผมทุกคน ลุ้นให้ได้สักตัวสองตัวนี่ก็คุ้มแล้วครับทุกคน เช้าเช้าหนึ่ง ให้ได้กับข้าวตอนเช้าก็ยังดี นะครับ ติดหรือเปล่าครับผมทุกคน ฮ่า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  มีสิทธิ์ครับทุกคนมีสิทธิ์ครับผม โอ้มีสิทธิ์ครับ โดนเลยครับทุกคนตรงนี้ นี่ครับโอ้โหทุกคน นี่ครับนี่ครับปลานิลครับผมทุกคน หนึ่งแต้มครับเช้านี้ คิดว่าจะไม่โดนเลยครับนี่ครับ โดนจนได้ครับผมปลานิล มีหรือเปล่าครับผม มีหรือเปล่าครับผม เช้าละตัว สองตัวก็ยังดีครับ ตรงนี้ติดอะไรครับทุกคน ขี้ดินนะครับ ทุกคน มีอีกครับมีอีกครับทุกคน มีอีกครับโอ้โหทุกคน โอ้โห ปลาตะเพียนครับทุกคนนี่ครับอีกแต้มครับผม โอ้โหเมื่อวานก็ได้ตะเพียนวันนี้ก็ตะเพียนอีกแล้วครับทุกคน ดูครับ โอ้โห สวย สวยเลยครับทุกคน ได้อีกหรือเปล่าครับผม ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับทุกคนติดอีกหรือเปล่าครับผม น่าจะ2ตัว2แต้มเลยครับทุกคน โอเคครับหมดแล้วครับ2ตัวนะครับ2แต้ม โอเคครับผมทุกคน2แต้มเดี๋ยวก็จะแกะปลาแล้วก็ คอยดูผลงานกันนะครับโอ้โหดูครับแดดตอนเช้า แดดแรงมากเลยนะครับทุกคน ตอนเช้า เดี๋ยวก็ จะแกะปลานะครับทุกคนแกะปลาแล้วก็ คอยดู ผลงานกันนะครับ เดี๋ยวผมหาไม้ก่อนครับ แกะปลา ดูไม้ก่อนครับไม้ โอ้ยโครกปลาช่อนครับ ทุกคน ดูครับโครกปลาช่อน นี่ครับโครกปลาช่อน ครับทุกคน ก็ ผมก็ดูตาข่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ย้ายนะครับย้ายจากฝั่ง ทางนู้นนะครับที่ว่า ดูเมื่อ ตะกี้นะครับ ก็ได้ปลานิลและก็ปลาตะเพียนนะครับก็เลยย้ายมานี่เลยนะครับทุกคน รอบนี้เล่น ขึง กลางบ่อเลยนะครับนี่ครับตาข่าย9 เซนก็ขึงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ รอบนี้ผมขึงนี่ครับจาก ฝั่งทางด้านนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับขึง ยาวมาเลยนะครับทุกคน ยาว ผ่ากลางมาเลยนะครับ ผ่ากลางบ่อมาเลยนะครับจะได้หรือเปล่านะครับ ก็เล่นดักข้างๆอยู่ หลายคลิปแล้วครับ ทุกคน คลิปนี้เล่น ผ่ากลางบ่อเลย นะครับผม ดักกลางบ่อไปเลยกลางบึงไปเลยนะ จะได้หรือเปล่านะครับก็รอลุ้นกันประมาณช่วงบ่ายนะครับทุกคนเดี๋ยวช่วงบ่ายจะพามา กู้กัน รอบหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับตาข่าย9 เซนขึงเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะหาไม้มาปักเพิ่มนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ปักไม้เพิ่มเดี๋ยวไปแกะไม้เก่ามานะครับ ปัก เพราะว่าถ้าเราไม่ปักเพิ่มมันไม่ตึงนะครับมันไม่ตึงมันก็ ตาข่ายมันจะลงไปถึงพื้นนะครับมันก็จะย้อยลงไปที่พื้นนะครับทุกคนเชือกตาข่ายมัน เดี๋ยวเราต้องหาไม้มาปัก เดี๋ยวผมไปเอาไม้ก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวก็ คอยไปดู ผลงานกัน บนฝั่งนะครับ ผลงานเช้านี้นะครับ ทุกคนก็พอได้ กับข้าวนะครับ พอได้กินนะครับ2แต้ม2ตัว ได้ตัว2ตัวก็คุ้มนะครับ ทุกคนเช้าเช้าหนึ่งโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกัน บนฝั่งก็แล้วกันนะครับผม ครับผมทุกคนก็ มาดูผลงาน ที่กู้ตาข่ายดักปลาเช้านี้กันนะครับ ก็ได้กับข้าวนะครับผมทุกคน ปลา ตะเพียนและก็ ปลานิลนะครับ นี่ครับทุกคน ปลาตะเพียน1ตัวแล้วก็ ปลานิลหนึ่งตัวนะครับ ก็มันๆนะครับ ก็ได้กับข้าวทุกเช้านะครับ ทุกคนไม่เคยพลาดไม่เคย ผิดหวังนะครับ นี่ครับผลงาน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันก่อนนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับ ทุกคนลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับพี่หลามมันๆเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็ ผมก็ย้ายตาข่าย ดักปลาเรียบร้อยนะครับ ทุกคน นี้นะครับจะย้ายก็คือย้ายเรียบร้อยนะครับ ย้ายรอบนี้คือขึงตรงกลางเลยนะครับ จากที่ผม ยืนนะครับ หน้าผมประมาณวาหนึ่งก็ยาวไปเกือบสุดขอบนู่นเลยนะครับ ประมาณเฉียงเฉียงนะครับ ดักเฉียงเฉียง45 องศา แต่ว่าดักระหว่างกลางเลยนะครับ รอบนี้ขึงยาวไปนู่นเลยนะครับ คนนี้นะครับผลงานเช้านี้ ก็ได้กับข้าวนะครับ ทุกคนไม่เคยพลาดไม่เคยผิดหวังปลาตะเพียน1แต้มและก็ ปลานิลอีก1ตัวนะครับ ก็ กลับนะครับทุกคน กลับนะครับผม ก็ ค่อยมาลุ้นกัน ช่วงบ่ายนะครับตาข่ายดักปลาของเราที่เรา ลงย้ายที่ใหม่นะครับ ทุกคนก็น่าจะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ค่อยมาลุ้นกัน ก็เช้านี้ได้กับข้าวนะครับ กลับครับผมทุกคนไปครับผม ทำอะไรกินกันดีนะครับ ปลา กลับครับ นี่รถ คู่ใจ ของเรา เอากลับนะครับทุกคน ค่อยเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ มาลุ้นกัน ตะข่ายดักปลาของเรากัน